สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการนะครับขับรถนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับหักมุมนะครับเลี้ยวซ้ายหักมุมหน้าเข้าจอดเข้าซองนะครับแล้วก็ทางก็เป็นทางลาดนะครับ step ยากขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วนะครับก็เมื่อเรานะครับขับรถมาปั๊บนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามุมนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามุมปุ๊บนะครับแล้วก็ขึ้นเนินขึ้นไปจอดเป็นซองขึ้นเนินนะครับว่าเราจะมีวิธีการ ทำอย่างไรบ้างนะครับเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ นะครับ เราจะทำการนะครับเดินหน้านะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซองนะครับด้านหน้าเป็นที่จอดนะครับซองตรงนี้ก็จะเป็นทางลาดชันนะครับเป็นทางลาดชันนะครับในการจอดนะครับเราจะเดินหน้าเข้าไปนะครับแล้วก็หักมุมนะสมมติว่ามีที่จอดอยู่ที่เดียวนะนอกนั้นเต็มหมดเลยนะครับมีที่แบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการเดินหน้าเข้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับวิธีการเดินหน้านะครับเริ่มจากเดินหน้าไปก่อนนะครับสังเกตเดินหน้าครับ เดินหน้าไปครับนะครับเราเดินหน้าไปปุ๊บเนี่ยครับเราจะเลี้ยวเข้าซ้ายใช่ไหมครับเราก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวาครับ ตีวงไปทางขวาก่อนนะครับเพื่อให้มีวงเลี้ยวนะครับ พอเราตีขวามาปั๊บนะครับ เราก็ดูนะครับให้กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนี้นะครับเลยมุมนะครับ เลยมุมขึ้นมาปุ๊บนะครับ เลยมากน้อยแล้วแต่นะครับถ้ามุมมันแคบมากเราก็ต้องเลยไปนิดนึงแต่ถ้ามันมีมุมในการเลี้ยวเราก็ เลยมาเยอะหน่อยนะครับแต่สถานการณ์นี้นะครับเลนมันแคบนะครับเราก็ให้มันเลยมาประมาณนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับค่อยๆปล่อยรถไหลไปครับนะครับดูดีๆครับนะครับ ดูรถปล่อยไหลไปนะครับ พอถึงเนินนะครับ พอถึงเนินเราก็นะครับเติมคันเร่งนะครับ เติมคันเร่งไปครับ นะครับเติมคันเร่งไปนะครับ พอถึงเนินนะครับ พอถึงเนินนะครับเราก็เติมคันเร่งไปครับนะครับ พวงมาลัยผมยังค้างอยู่นะครับพวงมาลัยผมยังค้างอยู่นะครับ นะครับเราก็นะครับ เติมคันเร่งไปครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็มองกระจกมองข้างนะครับ มองกระจกด้านข้างว่าเราพ้นไหมนะครับ อาจจะเลื่อนกระจกลงนะครับ พอเราเติมคันเร่งมาครับปึ๊บนะครับเติมคันเร่งให้เราเลื่อนไปนะครับเราก็พยายามคืนหมุนคืนพวงมาลัยด้วยนะครับคืนช้าๆครับค่อยๆคืนไปนะครับ แล้วก็เติมคันเร่งไปครับ เติมคันเร่งไปนะครับเติมคันเร่งไปนะครับปึ๊บนะครับ ดูดีๆครับเติมคันเร่งไปปั๊บเรียบร้อยนะครับพอเรา รู้แล้วว่าเรามีช่องว่างระหว่างทางขึ้นนะครับเราก็มาเติมคันเร่งครับแล้วก็ดูจังหวะดีๆนะครับดูจังหวะดีๆครับปึ๊บเติมคันเร่งไปเรียบร้อยปั๊บนะครับทีนี้เมื่อเติมคันเร่งนะครับเราก็ดูว่ารถเรานะครับดูว่ารถเราตรงกับซองไหมนะครับถ้าดูว่ารถเราขนานตรงกับซองนะครับวิธีการเช็คนะครับก็นะครับ หมุนกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็กดคว่ำลงครับดูว่าเราขนานกับเส้นไหม อันนี้เราขนานกับเส้นนะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายสินะครับฝั่งซ้ายนะครับ นะครับเราก็ขนานนะครับขนานกับฟุตบาทนะครับ เยี่ยมเลยครับทีนี้เราก็แค่เดินหน้าตรงๆนะครับ ปึ๊บนะครับ เราก็ เดินหน้าตรงๆไปได้เลยนะครับเดินหน้าตรงๆไปปึ๊บนะครับปึ๊บ ปึ๊บมาพอรถชนลูกหนอนปึ๊บนะครับล้อหน้าชนลูกหนอนนะครับเราก็หยุดนะครับ เรียบร้อยเลยง่ายๆเลยใช่ไหมครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูผลงานกันครับ เมื่อเราลงมาดูแล้วนะครับอ๋อนะครับ เราก็ ขนานกับซองพอดีเลยนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ เราก็มีช่องว่างนะครับไว้สำหรับเปิดประตูได้นะมีช่องว่างประมาณหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับก็จะประมาณนี้นะเพราะว่าเราไม่เข้าไปเบียดเยอะนะครับดังนั้นเราก็จะเว้นช่องว่างประมาณหนึ่งนะครับโดยทั่วไปนะครับทีนี้นะครับ มาดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็ขนานเส้นเรียบร้อยนะครับสามารถเปิดประตูได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับขับขึ้นนะครับ ขับขึ้นเนินนะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับแล้วก็ขับขึ้นเนินนะครับหักมุมเลยนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะในการเลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นเนินมานะครับ เพื่อจอดรถนะ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ เข้าใจกันนะครับเมื่อเราเดินมาปุ๊บนะครับเดินรถมาปั๊บนะครับที่จอดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับที่จอดอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็หักมุมด้วยนะเราจะเอาหน้าเข้านะครับ กรณีที่เราต้องเอาหน้าเข้านะครับ เราเดินรถมาปุ๊บนะครับ เราต้องดูว่าตอนที่เราเดินรถมาเนี่ยเราต้องดูว่าเราอยู่เลนอยู่ตรงช่วงไหนของถนนนะครับ ถ้าเราอยู่ตรงกลางหรืออยู่ฝั่งซ้ายนะครับเราพยายามนะครับตีวงเลี้ยวขวาหักพวงมาลัยนะครับไปทางขวาก่อนนะครับหักพวงมาลัยไปทางขวาก่อนเพื่อให้เราอยู่ทางขวา มากที่สุดนะครับเวลาเราตีวงเลี้ยวเข้าทางซ้ายเนี่ยนะครับมันก็จะมีพื้นที่นะครับให้เราตีวงเลี้ยวเมื่อเรามีพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวเนี่ยมันก็จะ สะดวกนะครับสะดวกยังไงครับพี่ตั้มครับ สะดวกอย่างนี้ครับเมื่อเราตีวงเลี้ยวมาปุ๊บนะครับเมื่อเรามีวงเลี้ยวกว้างๆนะครับรถเราก็จะตรงกับซองนะครับหันหน้าเข้าซองได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าเยอะๆนะครับ ก็คือเราพยายามชิดขวาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเมื่อเราชิดขวาปุ๊บเราตีวงเลี้ยวมาปั๊บนะครับเมื่อตีวงเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถเรานะครับก็จะขนานกับซองได้มากที่สุดนะครับในการตีวงเลี้ยวเข้านะครับเมื่อตีวงเลี้ยวเข้าปุ๊บเนี่ยนะครับก่อนที่จะตีวงเลี้ยวนะครับเราก็ต้องดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับเอากระจกมองข้างฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับ ให้กระจกมองข้างนะครับเลยสันเลยเหลี่ยมเลยมุมเลยส่วนที่ยื่นออกมานะครับเราก็ต้องดูว่าส่วนไหนที่ยื่นออกมามากที่สุดนะครับเราก็เอานะครับกระจกมองข้างนี่แหละครับเลยมีช่องว่างประมาณนึงนะครับมีช่องว่างประมาณนึงพอเลยปุ๊บเราก็หักพวงมาลัยซ้ายให้หมดเลยนะครับ นะครับการหักพวงมาลัยซ้ายหมดนะครับก็แล้วแต่กรณีนะครับแล้วแต่รถใหญ่รถยาวนะครับถ้ารถยาวหน่อยก็ค่อยๆหักนะครับแต่ถ้ารถสั้นหน่อยก็คือหักได้เลยนะครับอย่างเช่นพวกอีโคคาร์พวกรถซิตี้คาร์อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถหักได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถตู้รถกระบะยาวๆพวก SUV นะครับ PPV พวกนี้นะครับแล้วก็หักประมาณหนึ่งนะครับค่อยๆเลี้ยงคันเร่งไปค่อยๆเลี้ยงพวงมาลัยไปด้วยนะครับเมื่อหักมาแล้วปุ๊บนะครับเราดูว่าเราตรงกับซองนะครับ พอเราตรงกับซองปั๊บนะครับเราก็ พยายามคืนพวงมาลัยนะครับ เราก็ดูกระจกมองข้างนะว่าด้านข้างเรานะครับเข้าไปคูดฟุตบาทไหมเข้าไปคูดเหลี่ยมสันประตูเข้าไปคูด ตรงมุมของกำแพงไหมนะครับถ้าเราดูแล้วว่ามันไม่คูดแล้วเขาไม่เข้าไปใกล้แล้วนะครับไม่เข้าไปเฉียดแล้วเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับพอคืนพวงมาลัยตรงนะครับเราก็เติมคันเร่งครับให้รถมีแรงขึ้นเนินนะครับเมื่อขึ้นเนินครับเราก็ดูดีๆนะว่าเราตรงกับซองไหมนะครับ ดูดีๆว่าเราตรงกับซองไหมถ้าเราไม่ตรงนะครับเราก็พยายามนะครับจัดทรงรถนะครับจัดทรงรถให้ดูให้รถเนี่ยอยู่ตรงกับซองนะครับเมื่อเรามั่นใจแล้วว่ารถเราตรงกับซองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เติมคันเร่งไปเลยครับเมื่อเติมคันเร่งไปปุ๊บนะครับก่อนที่จะถึงเนินครับก่อนที่จะถึงเนินเราก็ยกคันเร่งนิดนึงนะครับเพื่อเราจะได้รถจะได้ไม่กระโจนนะครับเมื่อรถถึงเนินแล้วปุ๊บเราปล่อยคันเร่งนิดนึงนะครับรถก็จะไหลขึ้นมาปุ๊บรถก็จะชะลอบวกกับแรงส่งที่เราเติมคันเร่งมาปุ๊บมันก็จะพอดีกันนะครับมันก็จะทำให้รถนะครับ smooth นะครับแล้วก็รถไม่กระโดดนะรถไม่เร่งนะครับก็คือผมมีคลิปอยู่นะครับการขึ้นเนินนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปกดดูได้นะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับลองไปดูข้อมูลดูนะครับลองดูคลิปดูนะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับขับรถขึ้นเนินได้นะครับเมื่อเราขับรถขึ้นเนินได้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บนะครับรถเรา จอดอยู่ที่เนินทางชันนะครับ เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่จบครับ ยังมีอีกข้อหนึ่งที่เพื่อนๆต้องทำด้วยนะครับนั่นก็คือนะครับเมื่อเราจอดเรียบร้อยแล้วปั๊บนะครับเกียร์อยู่ที่เกียร์ D ใช่ไหมครับเกียร์อยู่ที่เกียร์ D นะครับเราเหยียบเบรกครับปุ๊บนะครับแล้วก็ผลักเกียร์นะครับจาก D ไปที่ N ปุ๊บนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเบรกมือไฟฟ้าก็งัดเบรกมือไฟฟ้ามาปุ๊บคลิกหนึ่ง ให้เบรกมือไฟฟ้าทำงานแต่ถ้ารถเพื่อนๆนะครับมีเบรกมือธรรมดาคลิกนะครับก็ ดึงเบรกมือธรรมดากรึ๊กขึ้นมาครับแกลกนะครับดึงขึ้นมาปั๊บเรียบร้อยนะครับพอดึงออกมาเสร็จแล้วนะครับยกเท้าออกจากเบรกครับปึ๊บนะยกเท้าออกจากเบรกเรียบร้อยนะครับ ก็แล้วก็เหยียบลงไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วค่อยเลื่อนเกียร์จากเกียร์ N ไปที่ P นะครับก็คือเกียร์ N ผ่านเกียร์ R แล้วก็ไปที่เกียร์ P นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็ลงรถนะครับไปทำธุระของเราได้เลยนะครับหรือว่าจะไปเข้าบ้านขึ้นคอนโดก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับพี่ตั้มครับผมสงสัยครับว่าทำไมเราต้องทำ step เมื่อกี้ครับอะไรนะเมื่อกี้เข้าเกียร์ N ดึงเบรกมืออะไรนะพี่ตั้มช่วยย้ำอีกทีหนึ่งได้ไหมครับได้ครับนะครับไอ้การทำลักษณะนี้อย่างนี้นะครับก็คือว่า มันจะทำให้เรานะครับ ถนอมเกียร์ ในการที่เราจอดรถในพื้นที่ที่เป็นทางลาดชันนะครับสมมติว่าถ้าเพื่อนๆไปจอดรถในทางลาดชันนะครับเพื่อนๆก็ต้องเอาแบบ ที่ผมสอนเนี่ยนะครับไปทำนะเพื่อเป็นการถนอมเกียร์นะครับให้เกียร์อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ step แรกนะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะครับเท้าอยู่ที่เบรกปุ๊บนะครับเลื่อนเกียร์จากเกียร์ D นะครับไปที่ N ปั๊บนะครับ เมื่อเลื่อนเกียร์จากเกียร์ D ไปที่ N เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการดึงเบรกมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าหรือเบรกมือธรรมดานะครับเราก็ดึงขึ้นมาปุ๊บนะครับดึงแกลกขึ้นมาเมื่อดึงเรียบร้อยแล้วนะครับยกเท้าจากเบรกครับนะครับเมื่อยกเท้าออกจากเบรกปุ๊บนะครับรถเราจะยวบปุ๊บนิดหนึ่งนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ยกเท้าออกจากเบรกแล้วรถจะยวบเมื่อยวบเสร็จแล้วนะครับเราจับอาการได้ว่ารถยวบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เท้า ไปเหยียบที่เบรกอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อเหยียบที่เบรกอีกทีหนึ่งปุ๊บนะครับเราก็เลื่อนเกียร์นะครับจากเกียร์ N ไปที่เกียร์ P ตึ๊บตึ๊บสองทีนะผ่านเกียร์ R ตึ๊บตึ๊บไปที่เกียร์ P เมื่อ เราเลื่อนไปที่เกียร์ P เรียบร้อยแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับเราก็ยกเท้าจากเบรกนะครับแล้วก็ดับเครื่องนะครับแล้วก็ออกรถไปทำธุระของเราได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะในการจอดขึ้นทางลาดชันโดยที่เราหักมุมเลี้ยวซ้าย 90 องศาเลี้ยวเข้าเลยนะครับเอาหน้าเข้านะครับก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับลองนำไปปฏิบัติดูนะเอาไปเป็นแนวทางเอาไปเป็น ไกด์แนวทางในการปฏิบัตินะครับบางทีอาจจะดูยากสำหรับมือใหม่นะครับเมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ลองเอาวิธีของผมนะครับ ไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการนะครับ จอดรถบนเนินนะครับโดยการที่เราหักซ้ายนะครับหักมุมนะครับ90 องศาเลี้ยวเข้าเลยเอาด้านหน้าขึ้นจอดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับก็บอกทริคไปตั้ง ก็บอกทริคเพื่อนๆไป 2-3 ทริคนะครับในการกะระยะนะครับก่อนที่เราจะเลี้ยวโค้งนะครับเราก็ต้องตีวงเลี้ยวนะครับก่อนที่เราจะเลี้ยวเราก็ดูกระจกมองข้างนะครับในการสังเกตว่าเราจะเลี้ยวตอนไหน เมื่อเราขึ้นเนินปุ๊บนะครับเราก็มีการยกเท้าออกจากคันเร่งนิดนึงนะครับเพื่อให้รถ smooth ขึ้นไปจอดบนเนินนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับนั่นก็คือเมื่อเราจอดบนเนินเราจะเข้าเกียร์ยังไง เพื่อเป็นการถนอมเกียร์ไม่ให้เกียร์ของเราได้พังนะครับไม่ให้เกียร์ของเราพัง และก็อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับก็แจก trick กันไปเยอะเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด trick เด็ดๆพลาดเทคนิคดีๆนะครับในการขับรถนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ